มีวาระ พระบาลีที่ปรากฏ ในกัลยาณธรรมชาดกว่า กัลยาณธรรมโมติ ยถาชนินทะ โลเกสมัญญังอนุปาปุนาติ ตัสมานะ หิเยทะ นะโรสปัญโย หิริยาปิสันโตทุรมาทิยัง ในการใด บุคคล ได้ทำสมัญญาในโลกว่า ผู้มีกัลยาณธรรม ในการนั้น นรชนผู้มีปัญญา ไม่พึงทำตนให้เสื่อม จากสมัญญานั้นเสีย สัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมรับเอาธุระนั้น ไว้ด้วยหิริและโอตตัปปะ ผู้มีกัลยาณธรรมหมายถึง ผู้ที่มีความบริสุทธิ์ ทั้งกายวาจาใจ สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา เว้นขาดจากอกุศลกรรมบท10ประการ คือ งดเว้นจากกายทุจริต3อย่าง มีงดเว้นจาก การทำปาณาติบาต ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน แต่ใช้ร่างกาย กำลังเรี่ยวแรงที่มีอยู่ เป็นไปเพื่อสร้างบุญบารมี ให้โลกนี้ เกิดความสงบสุขร่มเย็น ชาวโลก เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน เป็นผู้เว้นขาดจากการลักขโมย สิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ยินดีเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มีอย่างไรก็ใช้อย่างนั้น ไม่ฟุ่มเฟือย หรือถ้าจะหาสิ่งที่ขาดมาเพิ่ม ก็ต้องหามาด้วยสติปัญญา ด้วยความสุจริต ไม่ไปแก่งแย่ง หรือลักขโมยของใคร มาเป็นของตัว และผู้มีกัลยาณธรรม ต้องไม่ประพฤติผิดในกาม ล่วงละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น ให้ยินดีในคู่ครองของตัวเอง รักเดียวใจเดียว ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยา หรือสามีของคนอื่น อันจะเป็นทางมาแห่งความยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็นำไปสู่ความแตกแยกในครอบครัว ส่วนผลบาป ที่จะเกิดตามมา ในภพชาติเบื้องหน้า ก็ยิ่งเป็นวิบากกรรมที่น่ากลัว ต้องไปรับความทุกข์ยากในอบาย และต้องเว้นขาดจากวจีทุจริต4อย่างคือ มุสาวาท พูดจาส่อเสียด พูดจาหยาบคาย และพูดเพ้อเจ้อ ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกจากปาก ควรเป็นปิยวาจา วาจาที่สมานใจสมานมิตร ยกจิตของผู้ฟังให้สูงขึ้น ฟังแล้วเป็นมงคลแก่โสตประสาท ทั้งของผู้ฟังและผู้พูดก็สบายใจ วาจาใดที่พูดแล้ว ทำให้ผู้ฟัง อยากละเว้นจากบาปอกุศล มีใจใฝ่ในบุญกุศล เราก็ควรสรรหา ถ้อยคำที่ดีๆอย่างนี้ มาสนทนากันให้มากๆและประการต่อมา ผู้ที่ได้ชื่อว่า มีกัลยาณธรรมประจำใจ คือ ต้องเว้นจากมโนทุจริต3อย่าง ได้แก่ อภิชฌา ไม่คิดโลภ อยากได้ของคนอื่น พยาบาท ไม่คิดเบียดเบียนใคร และก็มิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นผิด สำหรับในวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างของอุบาสกท่านหนึ่ง ที่ท่านกำลังฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีกัลยาณธรรม ซึ่งที่ผ่านมา ก็ทำได้ครบบ้างขาดบ้าง แต่พอได้ยินคนอื่นกล่าวชื่นชมตัวเอง ลับหลังว่า เป็นผู้มีธรรมอันงาม ก็ไม่อยากให้ชื่อเสียง อันดีงามนั้น เป็นเพียงแค่คำพูดลอยๆจึงตัดสินใจ ที่จะประพฤติกัลยาณธรรม ให้สมบูรณ์จนตลอดชีวิต เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ในกรุงสาวัตถี มีพุทธศาสนิกชนท่านหนึ่ง เป็นคนมีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะ สมาทานศีลห้าเป็นปกติ หมั่นบำเพ็ญบุญกุศลมิได้ขาด แต่เนื่องจากชีวิตการครองเรือนนั้น จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์เหมือนสังที่ขัดดีแล้วน่ะก็ยาก ผู้มีบุญท่านนี้ ก็พยายามฝึกฝนตนเองเรื่อยมา วันโกนและวันพระ ก็ไปถวายภัตตาหาร ฟังธรรมเป็นประจำ วันหนึ่ง อุบาสกท่านนี้เนี่ย ได้จัดแจงยา รักษาโรคและน้ำปานะ พร้อมทั้งดอกไม้ของหอม และผ้าไตรจีวรอย่างดี จากนั้นก็ออกเดินทางไปฟังธรรม จากพระผู้มีพระภาคเจ้า ในพระวิหารเชตวัน ในเวลาเดียวกัน ทางด้านแม่ยาย ซึ่งอยู่อีกเมืองหนึ่ง ได้เดินทางไกลมาเยี่ยมลูกสาว และลูกเขย แต่แม่ยายน่ะเป็นคนค่อนข้างหูตึง ตกเย็นวันนั้น ขณะที่แม่ กำลังร่วมรับประทานอาหารกับลูกสาว ก็ได้ถามลูกสาวว่า ลูก สามีของเจ้าน่ะ ยังมีความรัก ความเอ็นดูต่อเจ้าเหมือนแต่ก่อนอยู่หรือ ลูกสาวก็ตอบว่า แม่พูดอะไรอย่างนั้น คนที่เพียบพร้อมไปด้วยศีล และมารยาทเหมือนกับลูกเขยของแม่นั้นน่ะ หาได้ยากมาก แม้ว่าถ้าหากเขาบวช ก็จะเป็นนักบวชที่มี จริยวัตรอันงดงาม สมบูรณ์ด้วยกัลยาณธรรมทีเดียว แม่ฟังคำลูกสาวไม่ถนัด ได้ยินแว่วๆว่า ลูกเขยของตัวเองบวช ก็ตะโกนขึ้นว่า อ้าว ทำไมสามีของลูกถึงบวชเสียล่ะ พวกชาวบ้านผู้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง พอได้ยินคำว่าสามีของนางบวช ก็พากันพูดกันปากต่อปาก ทั้งๆที่ยังไม่ได้ไต่ถาม และไตร่ตรองให้แน่ชัดเสียก่อน ก็ประกาศไปทั่วว่า อุบาสก ผู้สมบูรณ์ด้วยกัลยาณธรรม ออกบวชเป็นพระภิกษุเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ ผู้ที่เดินผ่านไปมา ระหว่างประตูเมือง ได้ยินเสียงของชาวบ้านแถบนั้น ร่ำลือกันว่า อุบาสกผู้มีศีลออกบวชแล้ว ก็เกิดความปีติเลื่อมใสยิ่งขึ้น และอนุโมทนาในการออกบวชถือเพศบรรพชิต ฝ่ายอุบาสกนั้น ครั้นสดับพระธรรมเทศนาของพระทศพลแล้ว ก็เดินทางออกจากวิหารเพื่อจะกลับบ้าน ระหว่างทาง ชายคนหนึ่ง เดินสวนมาพบเข้าจึงทักว่า อ้าว ฉันได้ข่าวว่าท่านบวชแล้วไม่ใช่หรือ บุตรภรรยาอีกทั้งข้าทาสบริวารในบ้านของท่าน ต่างก็พากันกล่าวขานกันอย่างนั้น อุบาสก ฟังครั้งแรกก็รู้สึกขำๆ พอเดินทางเข้ามาในเมือง ก็ถูกคนนั้นทักคนนี้ทักว่า ข่าวว่าท่านบวชแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมยังกลับมาบ้านอยู่ล่ะ หรือว่าเป็นห่วงครอบครัว จึงลาสิกขาออกมาเป็นคฤหัสถ์อีก ถ้อยคำตรงนี้ ทำให้ท่านเกิดหิริโอตตัปปะขึ้นมาทันที แล้วก็เริ่มมีความคิด ที่จะบวช เมื่อถูกทักหนักๆเข้า ยังไม่ทันจะกลับถึงบ้านเลย อุบาสกก็คิดไตร่ตรองมาตลอดทาง ถึงข่าวลือที่เกิดขึ้น ทันใดนั้น เขาก็ได้สมณสัญญาขึ้นมาว่า อันที่จริง เราก็ชอบชีวิตของนักบวช แล้วในชีวิตเราก็ยังไม่ได้บวชเลย นี่ขนาดเรายังไม่ได้บวช ใครๆก็เข้าใจว่าเราน่ะบวชแล้ว คนเหล่านี้พูดเหมือนกับว่าอยากให้เราน่ะ บวชจริงๆเห็นทีเราต้องตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมจริงๆเสียแล้ว อย่ากระนั้นเลย ถึงอย่างไร ข่าวที่เราได้ยินนี้ก็เป็นเสียงล่ำลือที่ดี แล้วก็เป็นถ้อยคำที่เป็นสิริมงคล แก่โสตประสาทของเรา เสียงดีเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราไม่ควรให้เสียงหายไป เราควรจะบวชในวันนี้แหละ ทั้งๆที่ระยะทางอีกเพียงไม่กี่ก้าวก็จะถึงบ้านแล้ว ท่านก็ตัดสินใจหันหลังกลับทีเดียว แล้วก็มุ่งหน้า ตรงไปยังวัดพระเชตวัน ตรงเข้าไปกราบถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้า พระทรงรับสั่งตรัสถามว่า อุบาสก ท่านเพิ่งจะกลับไปเมื่อสักครู่นี้เอง แล้วทำไมถึงรีบกลับมาอีกล่ะ หรือท่านลืมอะไรเอาไว้หรือเปล่า หรือมีปัญหาธรรมะข้อใด ที่ยังติดค้างอยู่ในใจ อุบาสกก็ทูลเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทรงทราบ แล้วก็กราบทูลว่า ธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไป เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงขอบวชในวันนี้แหละพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรวจดูอุปนิสัย และบุญกุศลที่ทำเอาไว้ในอดีต ทรงเห็นว่า บารมีแก่รอบแล้ว จึงทรงอนุญาตการบวช ครั้นอุบาสกบวชแล้ว ก็เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต ตัดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏได้ในที่สุด เห็นไหมจ๊ะ ว่าคนมีศีลมีธรรม มีกัลยาณธรรมประจำใจ ไปที่ไหนก็จะเป็นที่ ชื่นชม นิยมของคนทั่วไป แล้วก็จะได้ยินได้ฟังแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้น พวกเราเองก็เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ต้องหมั่นฝึกฝน อบรมตนเอง ให้มีกัลยาณธรรมอันงาม ทำให้คุ้นเคยชิน จนเป็นอุปนิสัยที่ดี ติดตัวเราไปทุกหนทุกแห่งให้ได้ เราเกิดมาพบชาติหนึ่ง ก็ต้องเพิ่มเติมคุณธรรม เพิ่มเติมอุปนิสัยที่ดีให้กับตัวเรา และขัดเกลาแก้ไขนิสัยที่ไม่ดีให้หมดไป เราต้องเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อการสร้างบารมี ที่สมบูรณ์นะจ๊ะ เมื่อ เราทำได้ คนอื่นๆก็จะชื่นชมอนุโมทนา และยึดเอาเราเป็นต้นแบบต้นบุญ คนดีๆในปัจจุบันนี้ ที่สมบูรณ์จริงๆนะมันหายาก ยิ่งกว่าการหาเพชรดีๆทีเดียว แต่เราต้องเป็นให้ได้ยิ่งกว่านั้น คือเป็นผู้ที่มีใจใสยิ่งกว่าเพชร มีดวงธรรม หรือองค์พระภายใน ที่ใสเกินใส ใสยิ่งกว่าเพชร สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ให้ลูกๆหมั่นฝึกใจกันไป ให้หยุดให้นิ่ง แล้วทุกสิ่งก็จะสมปรารถนา ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์